โรงเรียนบ้านเรียม กลุ่มโรงเรียนเมืองขุขันธ์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายไพศาลบุญขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเรียม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน แปด คน มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นป หก ทั้งสิ้นจำนวน หกสิบ คน รายงานการนิเทศติดตามเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ ห้า ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการบริหารทั่วไป มีการจัดประชุมครูเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน มีการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม มีการจัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดเรียบร้อย สวยงามปลอดภัย เช่นมีการตัดหญ้าตกแต่งกิ่งไม้เป็นต้น ได้จัดสภาพห้องเรียนโต๊ะเก้าอี้พร้อมใช้งาน มีการสำรวจแหล่งเสี่ยงในโรงเรียน ตรวจสอบระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา มีมาตรการความปลอดภัยและแผนเผชิญเหตุ ด้านบริหารงานวิชาการ มีตารางกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนควบคู่กับการใช้ ดี แอล ที วี มีระบบการใช้งานอินเทอร์เน็ตปกติครอบคลุมทั่วโรงเรียน มีสื่อและเทคโนโลยีพร้อมใช้งานและเพียงพอ ครูประจำชั้นได้บันทึกเอกสารธุรการประจำชั้นอย่างต่อเนื่อง และดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามตารางเรียนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการประชุมปรึกษาในการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนรู้และหลักสูตรท้องถิ่น มีคู่มือในการนิเทศภายในสถานศึกษา มีการนำข้อมูลใน Big Data มาใช้ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นขี่ตั๊กแตนจับช้าง ซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น สวนเกษตรในโรงเรียน และนำนักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้านการบริหารงานงบประมาณ นักเรียนได้รับอาหารเสริมนมและอาหารกลางวันพร้อมรับประทานในวันเปิดภาคเรียนครบทุกคน โรงเรียนมีการเบิกจ่ายเงินทุนกสศสำหรับนักเรียนยากจน ด้านการบริหารงานบุคคล มีคำสั่งและมอบหมายงานครูประจำชั้นเรียน มีการจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติหน้าที่ จัดทำ ไอ ดี Plan ของครูทุกคน และมีการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ในโรงเรียน ด้านนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสพท และนโยบายของสพปศรีสะเกษเขตสาม โรงเรียนได้สำรวจแหล่งเสี่ยงเพื่อเฝ้าระวังความปลอดภัย และมีมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา ดำเนินการจัดตั้งกล้องวงจรปิด ติดตั้งสัญญาณเตือนภัย กำหนดให้ครูและบุคลากรทุกคนมีแอปพลิเคชัน เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัย ได้ประสานและแจ้งเตือนกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ทันที ดำเนินการอัปเดต e-market เรียบร้อยเป็นปัจจุบัน และดำเนินการให้นักเรียนทำผลิตภัณฑ์หรือสินค้า ในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และมีกิจกรรมการประชุมสัมมนาภายในโรงเรียนและชุมชน หรือตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการซ้อมแผนเผชิญเหตุประจำปีอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุข ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมลูกเสือจู่โจม มีเว็บไซต์และเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียน เพื่อเผยแพร่ข่าวสารและประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนขับเคลื่อนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โครงการขี่ตั๊กแตนจับช้าง โดยหนึ่งครูผู้สอนวิเคราะห์ผลการทดสอบ และนำผลสอบมาวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดของนักเรียนเป็นรายบุคคล สอง ดำเนินการจัดการสอนเสริมสำหรับนักเรียนที่เรียนรู้ช้าโดยสอนในช่วงเย็น สาม ออกแบบหรือเตรียมสื่อใบงานแบบฝึกหัดให้นักเรียน มีการบันทึกข้อมูลนักเรียนก่อน ระหว่างเรียนและหลังเรียน และ สี่ สรุปผลและรายงานผล